สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันจันทร์ที่ 29 ตุลาคมนะคะสำหรับราคาทองคำเมื่อคืนวันศุกร์นะคะ ก็ปิดลดลงไปเล็กน้อยนะคะ 1.10 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ปิดที่ 1,711.90 นะคะ มีความเคลื่อนไหวระหว่าง 1,701.40 ถึง 1,719.90 นะคะ ราคาทองคำปิดลดลงเล็กน้อยเนื่องจากแรงขายทำกำไรนะคะ เมื่อขึ้นไปไฮระหว่างวันบริเวณใกล้แนวต้าน 1,720 นะคะ ก็คือในช่วงของการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 3 นะคะ ราคาทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะคะ เพราะว่า GDP ออกมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 2% นะคะ มากกว่าคาด แล้วก็มากกว่าไตรมาส 2 ที่ระดับ 1.3% ด้วยนะคะ ราคาทองคำก็ขึ้นมาพร้อมกับตลาดหุ้นนะคะ ที่ปรับตัวบวกขึ้นมา แล้วก็ราคาทองคำก็ยังได้รับแรงหนุนจากการประกาศใช้มาตรการ QE 3 นะคะ ที่เฟดออกมาพูดว่าจะยังคงใช้มาตรการ QE 3 ตามที่ได้ประกาศไว้นะคะ แล้วก็ประกอบกับปัจจัยทางเทคนิคนะคะ ที่ราคาทองคำสามารถยืนเหนือ 1,700 ได้นะคะ ทำให้มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านถัดไปบริเวณ 1,725 ถึง 1,730 นะคะ อย่างไรก็ตามการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีนะคะ อาจจะทำให้ค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แล้วก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำได้นะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ราคาทองคำเคลื่อนไหวบริเวณ 1,698.39 ถึง 1,729.99 นะคะ ราคาปิดลดลงเป็นสัปดาห์ที่ 3 ต่อเนื่องนะคะ ปิดลดลงไป 9.64 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ แต่สำหรับแนวโน้มในสัปดาห์นี้นะคะ คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 1,685 ถึง 1,754 นะคะ โดยคาดว่าวันนี้จะแกว่งตัวอยู่ระหว่าง 1,700 ถึง 1,730 นะคะ โดยในช่วงนี้ก็จะเป็นการดีดตัวขึ้นมานะคะ หลังจากที่ลงไปโลที่ใกล้ๆบริเวณ 1,700 แล้วก็สามารถยืนได้นะคะ ในช่วงนี้ก็จะดีดตัวขึ้นมา แต่ก็คาดว่าจะมีแรงขายนะคะ ระวังแรงขายทำกำไรบริเวณแนวต้าน 1,720 1,725 แล้วก็ 1,730 นะคะ ส่วนข่าวที่มีผลกระทบกับราคาทองคำนะคะ ก็มีเรื่องประเด็นจะมีประเด็นบวกจากทางด้านสเปนนะคะ ที่รัฐสภาของสเปนเนี่ยจะผ่าน จะทางกฎหมาย ปรับลดงบประมาณขาดดุลปี 56 ของสเปนจะเข้าสู่สภาในวันพุธที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะ แต่ทางสเปนประชาชนก็ยังประท้วงอยู่นะคะ ออกมาชุมนุมประท้วง รวมถึงทางด้าน ประชาชนอิตาลีก็ออกมาประท้วงที่ ในกรุงโรมด้วยนะคะ ก็มี ศาลสั่งจำคุกนายกรัฐมนตรีอิตาลีนะคะ 4 ปีในข้อหาเลี่ยงภาษีด้วยนะคะ แล้วก็ข่าวที่ยังเป็นความกังวลอยู่นะคะ ก็คือเรื่องพายุเฮอริเคนแซนดี้นะคะ เข้ามาถล่มในรัฐนิวยอร์กนะคะ ซึ่งต้องอพยพ คน ประมาณ 1 ล้านคนนะคะ พร้อม ในเรื่องของการเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวด้วยนะคะ แล้วก็ Wall Street คืนนี้อาจจะปิดทำการนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนวันศุกร์นะคะ นอกจากตัวเลข GDP แล้วก็มีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ ออกมาที่ 82.6 นะคะ ต่ำกว่าคาด แล้วก็ต่ำกว่าเดือนก่อนนะคะ เดือนก่อนที่ 83.1 ข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีดาวโจนส์ปิดบวกขึ้นมา 3.50 จุดนะคะ บวกมาได้เล็กน้อย ราคาน้ำมันดิบใน SMEX ติดลบไปเล็กน้อยนะคะ 85.88 แต่ตอนนี้ดีดตัวขึ้นมาแล้วนะคะ จากในเรื่องของความกังวลเรื่องพายุเฮอริเคนนะคะ SPDR ขายทองออกมาเล็กน้อยนะคะ 0.60 ตัน เหลือถือทองคำ 1,336.30 ตัน แล้วเรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ นี่เป็นกราฟราคาทองคำในราย 120 นาทีนะคะ ก็เห็นว่าหลังจากที่ลงไปทำโลใกล้บริเวณ 1,700 แล้วก็สามารถยืนได้นะคะ มีแนวโน้มที่จะดีดตัวขึ้นมานะคะ ก็คาดว่ามีแนวต้าน ใกล้ๆเดิมนะคะ 1,720 1,730 บริเวณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะแกว่งตัว เคลื่อนไหวในกรอบนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าหากว่าผ่าน 1,730 ขึ้นมาได้ก็จะมีแนวต้านถัดไปที่ 1,740 แล้วก็ 1,750 นะคะ สรุปแนวรับในวันนะคะ ยังมองว่าแนวรับบริเวณ 1,700 ยังเป็นแนวรับที่ น่าจะรับอยู่นะคะ แล้วก็ แนวรับแรกเนี่ยก็คือดูบริเวณ 1,710 นะคะ ถ้าหากว่า 1,710 ยังสามารถรับได้ก็มีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นไปต่อที่บริเวณ 1,720 1,725 แล้วก็ 1,730 นะคะ แต่ถ้า 1,710 ไม่ รับไม่ได้นะคะ ก็จะหลุดมาที่ 1,700 นะคะ แต่มองว่าวันนี้น่าจะรับอยู่ที่บริเวณ 1,700 นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ